การเป็นเล่น
เมาแต่อยากขาย
เป็ดนี่ก็ทำนี่แหละคุณละ
ตาเป็ดนี่บ่
บ่เป็นตาเป็ดบ่แม่น
ตัดของเขาพุ่นใหญ่
ข้าวเป็ด
แม่ผู้ใหญ่ก็กินแล้วตัดของ
เอาเป็ด
พอพอกินอยู่ดอก
นักล่าเป็ดนี่
ย่างเด้อ มันมันพ้นนี่เฮ้ย
เออหมอนั่นคืออยู่เห็ดหลาม มากันนะ
เฮ็ดอยู่ใช้
เดี๋ยวนี้นะหมูดังไฟ
ไปเฮ็ดอาหารไปแล้วได้
ในกฎมัน
คนอะไร
ก้นเฮือนตัวนั้นดิ ว่าสิบ่สุด
คนเฮอแล้วเนาะ
เออ
บ่สุดกะของพละมันนี่เอาขึ้นเทิงปีนมันไปอยู่ในหลุมมัน
เอาแบบนี้แล้ว ปิ่งปินเลยไปได้เลย
ช่างดำกรืออยู่
คุณแล้วไอ้แบบนั้นนะมันจะขักกาดเธอนั้นเลยทันพละกาดแปะ
อ้าวบักนั่นน่ะถือนี่
ปีนมันลงว่าหลุมที่
มา
พอสนวิทย์อยู่
กูมือสั่นเลย
เอานะ
มันไปเลี้ยงควายได้ไหมเนี่ย
ไปแล้วอ่ะมึงยังอ่ะนี่
ไปแล้วมึงตัดเอารถเต็มนะ
มันจักโมงไป
โอ้ยบ่เป็นยังนะ
แปดโมงกูกินเรื่อง
บ่ ตัดเอาหัวหัน
เรียบร้อยฮะ
อันนี้นะ
นี่นะ
ว่าเอานี่แล้วมันจะไปแล้วมันไม่ได้กินน้ำเผา
โอ้
ตัด
ตัดปีกนะแม่
ยได้แล้วจะนี่
พวมนี่
ตัดคอมันไป
เออตัดคอ
เอาเลย
ตัวตีนกินบ่ได้ว่าลีได้
ไปสาสะ เอาเลย
เอาหมดเอาหมดโต้แล้วกู
เฮ้ยบ่โตว้าว ว่าแบบนี้มันก็บ่เอาแล้ว
อยู่เวลานั่นน้ำหยากวางมือตก
ก็แล้วหมดโต้แล้วกู
หิวไปบนโต๊ะเลยด้วย
เอาไว้สบายเลยเขาอีกเขาอีก
ขอขามันบ่ได้บ่
ปิ่งใบว่าจะไข่หัน ปิ่งแบบให้มันแห้งๆงามๆ
เห็นอะไร
เอาผักใส่ลำเลือดนะ
ไม่ได้กินเลยกะเนาะ ฮะเจ็ดคำหนึ่งมันพอได้เลือดเนาะ
นี่นอนนี่
เออ
นักลาเป็ด
โอ้ แกงใหญ่แล้วนี่
อันนี้ ช้างเนาะเพิ่นช้างเด้เพิ่นนี่นะ
เออช้างสูบยาช้างสูบ
สร้าง ทางแบบนี้กูบ่จ้างช่ำทางแบบนี้
นำมาเผาแล้วนะมันจะเผาลูกนะ
ช้างสูบยาเนาะ
เออทางสูบยา
ช้างสูบยาช้างสูบยากินเหล้า
สองตัวสองตัว อันนี้เป็นเห็ดมักลกใหม่เนาะ
อืม อืมเขาทำไม
เห็ดใหม่
หมอน่ะแพงหมอน่ะมันมากอันนั้นเด้อ
โอ้ยนั่นเขาลาตี
สบายดีเด้อทุกคนเด้อวันนี้เราสิมาเฮ็ดลาบเป็ดเนาะนี่
สบายดี
นี่แหละเพิ่น เขางูตอนนั้นก็ล้านเจ็ดคน
เอางูฮะ
เขางูครับอืม
สามเจ็ด มีซะ
ไม่แซ่บ
ใส่เลย
เอ็มมีชาวะ
อ่า
มีชาใส่น้ำที่เลยละ
ใส่เวลาก็ได้เฮา
น้อยหนึ่งนะ
ชาเฮาใช้
เอาเพิ่นตั้งขั้นนะเด้เพิ่นบ่ได้กินจังแล้ว
เต่าไข่ป่ะ
เออเตาไข่ครับ
ไปลองทำเพราะนกกระแทบินออกในเต่ามันยางมายางวาง
โอ้เขาหม้อนั่นขาดหน่อย
ฟาดมันก็เพิ่งหนึ่งได้ใช่นกกระแทบินต่ำหนึ่งใน
ได้บ่
กกไปอันอันนั้น
คำใหญ่ๆลุย
นี่เขาให้เมื่อให้อีเน็ตแล้วว่านี่ กินบ่
คำบางใหญ่เลย
นี่
คำบางใหญ่คำบางใหญ่
ตับมันในกระตกตับมันนี่ อืม
เนี่ย เอาผ้าซื่น
ลาบเป็ดลาบเหนียวนี่
มา
ลาบดิบอีก
มาบ่แดง
แค่นี้เขาว่าลืมมือเนี่ย
ไว้ครัวเฮามันก็บ่มีแล้วแค่นั้นเอง ตัวมือตัวมือ
บ่แล้วก็เฮ็ด